ไปสำนักในกีฬา
บวรAcademy ค่ะพบกับรางสีหมอกครับวันนี้
วางในเล็กขึ้นไป ดักได้ครับบวรบวรใจอีมาข้างในมาเนี่ยแล้วก็โอ้ยยังยังยัง โหบอลได้ไหมไม่ยังครับเนี่ย ดักไม่ได้ครับดูนะบ้านหลังบ้านหลังบ้านหลังใจข้างในมา
แม่
ผมพูดภาษานี้ก่อนบางทีอินเวิร์ดน้องๆไม่เข้าใจ
แม่
สวัสดีครับคุณ
ระวังน้องระวังน้องระวังน้อง
วชิรศักดิ์อาจารย์ทีมงานทีมงาน เอ่อมงคลเจริญทรัพย์ชัยสิรินะครับเอ่อมหาชนมหาชนไม่ดีใช่ไหม เอ่อให้เกียรติมาครับ
ทุ่มไม่ถูกพี่ทุ่มไม่ถูกทุ่มไม่ถูก
แต่เป็นคู่แรกด้วยแล้วเจอเจ้าภาพใช่ไหม
ไม่ยกเท้าไม่ยกเท้าลูก
มีเปะ
ก็ช่วย ช่วยช่วยปราณีแทน
ไปทำไม
ไม่ยกเท้าไม่กระโดดสลับเท้าเลย
เจ้าภาพผมด้วย
อ่า
ใช่ครับ
อุ้ยฟุตซอลเขาแต่ฟุตซอล
แปะแปะอันนี้ทำไมอ่ะ
เอ้ยเขาแต่ฟุตซอล
แม่
แม่ไปใส่กาวมา
ครับ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเขาแต่ฟุตซอลเลยเมื่อกี้
มันหลุด
เอา
พิงพิงพิง
ส่งรายชื่อมาแบบไม่ว่าจะเป็นกรรมการฝ่ายการไม่ชื่อเทียมครับ
น้องโฟ
ขอเขียนมาแล้วมาดีครับแม่
ง่าย
พร้อมไหมเขียนเป็นตัวพิมพ์มาด้วยจะไม่ใช่คอมพิมพ์มา มือนี่แหละ ดูเกมกันต่อบ้านลางจะได้เตะ ฟรีคิก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไปมึงมานี่ดิ
เอาเด็ก แรงมันมีครับ คนแก่มัน
ใครมันจะเตะ
ขอปรับขึ้นเป็นแปดเกรงว่าเดี๋ยวจะ heat stroke กันเข้าหรือว่าลิ้นหัวใจรั่วหรือว่าอะไรความดันขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยเพิ่มเป็นแปดให้เพื่อ
อ้าว ปล่อยบอลเข้า
สุขภาพที่ดีของ บอลน้องโซอ้าวแล้วก็
คิวอะไร
เดินเดินเดิน
นี่เลยนี่เลย
บอลบอล
ก็ยังไม่มีแต้มทั้งคู่ครับเป็นหนีบ๊วยทั้งคู่ครับทั้งคู่ไม่มีแต่ทางด้านบ้านลังสาเปิดแต้มยังไม่เสีย
นี่นี่เอาเว้ยเอาเว้ยวัดใจวัดใจเฮ้ย
น่าจะลบสิบเอ็ดแล้วหรือว่าลบสิบเอ่อผมตัวเลขไม่ยืนยัน
เอาเว้ยได้เสื้อได้เสื้อ บอล บอล
ทางด้านบวรก็ยังไม่มีแต้มเหมือนกันครับ
บอล เสื้อนะเสื้อเสื้อเฮ้ย
ครับมีมีบวยครับ
เอาพี่ยิงแล้วน้องจะได้เหรอ
ครับ
ไอ้นี่ยิ้มใหญ่
มีบวย
พี่เข้ามาเลยนะ
เอ่อ
เอาพี่น้องยิงได้เหมือนกันหมดเอาได้เสื้ออยู่บ้าน
ทีแรกก็จะหนีลูกอมมาพอดีเห็นบวยอยู่ข้างกันหนีบวยดีกว่า
ได้เสื้อถ้าพี่เสื้อพี่ยิง
มีผลครับ
เดวไปไหนวะ เดว
จะมีแต้มทั้งคู่ก็ไม่มีแต้ม ดูหลอกยิงไกลครับ
โอ้เยี่ยมมากแม่งชนเสาอีกแล้ว
โอ้ยแต่อยู่ไหนอยู่ไหนบอลของคิก เตะเคลียร์มาก่อนครับนี่
เป็นไงมาตรฐานแม่งเยี่ยมจริงๆโดนยิงชนเสาอีกแล้ว
เก๋จะมาเลย ดูหลักดู
โอ้เกือบมากเกือบไปแล้วเกือบแล้วชนเสา
นี่เติมขึ้นมาบวรแม้เริ่มบุกครับแม่เสื้อมันเหมือนเปเอเชเมื่อคืนเลย
เดี๋ยวเจก็คือโดนหนึ่งถุง
เปเอเชเมื่อคืนแล้วก็มีเดมเบเล่อะไรนะเออ แพ้สิโอ้โหเยอะบุกยิงตั้งนานผมก็เชียร์เชียร์
เดวเดวสองเดว
ผมไม่อยากให้ลิเวอร์พูลได้ดีอะไรเงี้ยผมก็เลยเชียร์เชียร์ไป
ตรงกลางตรงกลางสนามเดว
ผีครับ
พอพอพี่
พอท้ายเกมไม่ได้โดนยิงหนึ่งศูนย์หงายเงือบ นอนไม่หลับเลยเช้ามาโดนเพื่อนร่วมงานล้อ
พี่โบมัน
ใช่ครับ ยังผมยังเหลือนี่อยู่ยูโรป้าอยู่นะผมเนี่ย ในแชมป์ยูโรป้านะก็เหมือนทางอุโมงค์ลอด
อุ้ยเก็บเล่นเจ็ดอุ้ย
มา แชมเปี้ยนลีกได้เหมือนกัน นี่ไฟเปิดแล้วไฟเปิดแล้ว
โอ้หลุดเลย
เอาละครับมาดูปะวอนปะวอน
ยาว
ปิด
ขวดกันแล้วนี่เราเตะเฮาได้ไหมอินวันได้ไหมเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรโฮบอล เอ่อเรื่องพลิกพลิกโรพลิกบอลดีกว่าเดี๋ยวน้องจะได้เข้าใจ
ปีใหม่เล่นดีกัน
นี่ นี่ครับเดี๋ยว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 ใส่เอาใช้ได้ครับ เขาว่าในทีมบ้านรางเขาว่ามีขวัญใจเนี่ยเด็กรูปหล่ออยู่ไม่ไม่รู้คนไหน
ใหญ่กว่า
คนเซเว่นนี่ใช่ไหมไม่ได้ มาแล้วบอกว่าเออเนี่ย
พี่คอนเนอร์เดี๋ยว
สาวกรีดนะ
คอนเนอร์มึงเข้าในดิ
ไปพักในสนาม มันมีหลายสนามอะเออ
เออ
ผู้หมวดเราจะให้ผมพักสนามไหนสนามเด็กเล่นใช่ไหม
พอเดี๋ยวดูบอล พี่คิว เอาหน่อยดิ
และ
เดี๋ยวไม่งั้นกูจะเปลี่ยนไอพีทลงนะ
มุม ของทางด้านบ้านรางสีหมอก
ยิ้มยิ้ม
นี่ครับ
ยิ้ม
โดยน้องเอกาดาวิดเออเตะเข้าหน้าต่าง
อุ้ย
อ่าครับเริ่มเริ่มคือ
ไอ้ล่ามเหี้ย
บุกไม่ได้แล้วครับจะใช้โซนอย่างอย่างนี่นี่ดูดูดูบิวอัพด้วยเดี๋ยวดูดู
ไอ้ดำไอ้ล่าม
นี่เดี๋ยวเราแรกมาแล้วเรา นี่จ่ายได้ขึ้นมาให้เบอร์เก้า นี่ผมว่าไม่ได้แล้วครับอินมาข้างในแบบแล้วก็ยังไงยังโยกแล้วคือเรื่องใส่จะไปเองเดี๋ยวยังยังไง
สามถึง
จากนี้มาจากบ้านหลังจบบอลอยู่ในข้างของแล้วแล้วก็ยังไง จิ้มบอลเข้าในมา แล้วก็ยังไงยังไงยังไง
อืมเนี่ยใหญ่ของจริง
สายวิการโดนเนี่ยมาได้นี่นี่นี่
อุ้ย
โอ้ย
เดียวคนเดียวคนเดียว
เก่งขึ้นมาก
ไอ้นี่มันเล่นบอลอะไรมันวะเบียดเขาแต่เขา
นี่จ่ายได้แล้วกันนะไอ้นะเอา แต่ นี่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 อ๋อคนนี้ขวัญใจเลย เอาแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยเอ้ยแม่แม่พยายามจะ
ยิบ
คอนโทรลบอลมันไม่เที่ยงครับออกด้านข้างไป
ใจเย็น มึงเล่นใจเย็นมึงอย่าอารมณ์อารมณ์มึงขึ้นมึงไปจิ้มไปเตะเขาอะ
เป็นลูก ทุ่มของทางด้านทีมปากวอน
เล่นแต่บอลดิพี่เล่นแต่บอล
นี่นี่นี่ ยังไงบอลยังเด้งอยู่ยังยังไอ้มัน ไอ้มัน มันตุ้ม ใช้ความใหญ่ ใช้ชานอส
กล้าเล่นเดี๋ยวกล้าเล่น
เดี๋ยวจิ้มบอล
จากนั้นตายเขาได้มา เราดังไม่ได้คือปากวอนปากวอนพยายามเตะขึ้นหน้ามา
เยี่ยมไม่เป็นไรดีแล้วไม่เป็นไรแค่นั้นแหละ
ได้ทุ่มครับทางด้าน ฝรั่งเสียบอกทุ่มแล้วนะเว้ยเฮ้ยจุกไปสี่ตัวเลยนี่นี่นี่แล้วอ้อมไปเต็มเลยยางยาง
เดี๋ยวทุ่มก็ได้เดี๋ยวทุ่มก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวทุ่มไปหน้าเดี๋ยวทุ่มไปหน้าเลย
ครึ่งละ สิบห้าใช่ไหมอ่าสิบวัน
เออ
ไม่ไม่ใช่เวลาที่ใช้เตะครับสิบสี่นาทีหรือสิบห้ายี่สิบนาที
เดี๋ยวเดี๋ยวทุ่มไปเดี๋ยวทุ่มไปพีท พี่ทำไมพี่ก็เดินเข้าไปในดิเออ บอล
ห้านาทีพวกเราก็จะเป่าปากสิงโตครับ ดูต่อบาลานบาลานบาลาน เคลียร์ทิ้งออกไปก่อน ภาคมาหลายปี
ไม่มีตัวเปลี่ยนเจ็บตัวพอดี
วัดเดินสลับมาดูกันต่อ ยังไงบาวอนบาวอนและจะได้ ยิงครับเข้าสองหนึ่งสุดๆเอาแล้ว
กูไม่จะเปลี่ยนใคร
แล้วก็เปิดยาวขึ้นมา
ไม่มีตัวเปลี่ยนกูเรียกกูนึกว่าไอ้มาร์คมา
โดนสวิตสองไว้เอาบอลลงได้ด้วยนี่เอ้ย
อืม
ยังไงครับ
อ้น
เตะยา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่เป็นไรเยี่ยมลูกเยี่ยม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 
วไปทางข้าง ขวาตามไปที่มุมตรงออกไป ลูกทุ่มของทางด้าน บ้าน รางสีหมอก แต่ได้เอาคันเล่นต่อไป อ่าครับมาวิ่งไปทางนู้นแข่งกัน เบอร์สามกับสามห้า สามารถลางได้ถึงบอลก่อนโดนจิ้มลงไปทางด้าน
เอ้ย
พลังได้ทุ่มต่อ
โอ้ย
อยากได้เสื้อไง เมื่อกี้ยิงข้าวก็แบ่งคนละครึ่งไง
แล้วก็ไป
ครึ่งตัว
นี่นะไม่
อีกสองนะ
จิ้ม ยังไงนี่ ใช่ที่จะ ยกยกมาทางนี้ ยังยังเลี้ยงออกโดนบังโดนเบอร์สามไปยังได้อยู่แล้วก็ตายได้ขึ้นไหมไม่ยัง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 รอเพื่อนตามขึ้นมารอเพื่อนตามขึ้นมา
พอสอนหน่อยพอดกลางพอด
จ่ายขึ้นใน
ไม่ซ้อนกลางกันเลยวะ
จ่ายขึ้นในจ่ายขึ้นในแล้วเตะยิงจังหวะประตูล้มโดนทำไมอ่า
ตายเลย โอ้เยี่ยม
ยังกับอลิซงเลย
พวกนี้มันออกบอลเร็วจังวะ
ออกบอลแบบโอนาน่ารับแบบอลิซง
ออกคนนี้ออกบอลดีมากเลยนะ
กล็อกนิดนึงเนี่ยสวยครับแบบนี้
ช่วยเลย
แต่ก็ได้มาพลิกได้ไหม
คิวเร็วคิว
ยังไม่ได้แตกมาแล้วแต่
คิวเร็วคิวคิว
ใหญ่ ไปนะใหญ่กา เข้าแล้วก็ไป
ไปไหนวะคิวไปไหน คิวมึงไปไหน มึงไม่ยิง
มาแล้ว
คิวไม่เอายิง
เตะลงแล้วเบอร์แปดสิบเอ็ด
ไม่ยิงวะ ต้องส่งตัวยิงแล้วใครจะยิงเนี่ย นี่
นี่
ยกยกยก อีคิวนะผูกเชือกในรองเท้านะ
เอาแล้วหลุดแล้วนะเออทันไหมไม่ทันครับมา
ผูกเชือกในรองเท้า
ลูกทุ่มของนั่นทีมปะวอน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คิวพักแป๊บ
อาคาเดมี่
เอาใครก่อนแล้วใครก่อน นะเดี๋ยวมึงลงแล้วไม่ยิงมึงปอดแหมไปกระโดดเป็นกุ้งไม่ได้นะ คิวไหมคิว
เย็นๆเนี่ยครับแม่พ่อแม่ผู้ปกครองมาดูบอลกันเยอะเออ
เฮ้ยกองหน้าตัวความหวัง
เดี๋ยวเข้าคู่อาวุโสก่อนถึงเงียบกริบเงียบกริบ
กองหน้าตัวความหวัง
จ่ายเข้าข้างในมา เบอร์สามจะเลี้ยงแหวกยังครับเนี่ยนะ ยังเมื่อเมื่อกันอยู่อ่าตัดได้ครับทางด้านทีมบ้านลางไปแล้วบ้านลางยังไงยังไงล็อกไหมยังไม่ล็อกล็อกไปแล้วก็เดา ขึ้นไปไหนแหวกก็ได้ไม่ได้ไอ้ก็ได้ครับ
หู
ออกบอลยาวมาโป้งกันด้วยเอ้ย
อุ้ย อุ้ย พีทหายไปไหนวะ
ยังได้อยู่ไอ้บอลมันอยู่ไหนเล็งเป้าไม่ถูกเลย
พีทวิ่งอยู่นู่น
แต่ได้นึกว่าได้นึกว่า
พีทเบอร์สิบ
ครับอะไรไปที่
สี่
ชี้มาที่เบอร์แปดสิบเอ็ด
ตอนแรกมันเบอร์ยี่สิบสอง
แหวกนี่ใส่กัน
ตอนนี้มันเบอร์
ขึ้นไปก่อนแล้วนี่แล้วก็ล้มลงไป
ไปไปพีทไปพีทไปพีทไป
ไปเองครับ
คนเอ็นน้ำอุ่น
เจอครับนี่น้องที่ใส่แว่นเอ้ยเบอร์สิบหก
คนเอ็นน้ำอุ่น
ไปเบอร์เก้า แต่ก็แล้ว
เฮ้ยพีทแล้ว
ตามไปตามโอ้ยเคลียร์กันด้วยดี
แรงไปหน่อย
เอาแล้วแล้วยังไงยังไงเชิญนะกันจะแตะเหลียวหลีไปแตะแตะแล้วจ่ายเพื่อนเติมเติมมาเลยโดนดักไม่ได้
พีทแล้ว
เอาแล้วยังไงยังไงอ่านี่
ไอพีรับบอลไม่เป็นแต่ไม่ยิงแรง
ไอ้ จ่ายขึ้นมาโดนทางด้าน
พี่พี่ตามเซนไม่นาน
บาลังตัดได้
วันหลังก็ต้องเอาเสื้อมาทุกแมตช์มั้งเนี่ย
อ๋อมันแล้วนี่
พีมันรับบอลไม่เป็น
เฮ้ยดูดีนะลงไปไม่กระโดดนะ
อะไรกันนะ
จะเปลี่ยนนะ
บอลกระโดดแน่นอนครับโค้ช
จ่ายแล้ว
พีทแล้ว
ไป
บอลกระโดดแบบ
กลางซ้าย
กุ้งแห้งบินขึ้นฟ้า บินขึ้นฟ้า ไปหาสวรรค์ ไปหาสวรรค์บอกว่าช่วยลงทันให้พวกที
คิว พี่เลี้ยงไปไหน
ผมตอนแรกผมจะเอา
ไม่ต้องเลี้ยงไปไหนทำไมผม
นี่ครับแม่แล้ว
เลี้ยงยิงครับ
พี่ต้องยิงดิพี่ยิงได้พี่ยิงได้
ไอ้ บิวอัพขึ้นมา
พี่ยิงได้พี่ยิงได้
นี่นะครับ
นี่เดี๋ยว
ใส่ไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
อุ้ยพี่น้อง
ใส่ไม่เกี่ยวครับเพื่อนดีแล้วกระชากเขาหนีออกเส้นหลังไป
พี่น้องไปเล่นค้างกันเถอะ
เดวเดวยืนกลางเดวพอ เดวพร้อมเดว เล่นบอลนั่งเล่นกันมัน
มาดูลูกเตะมุมลูกนี้
ตัดเบอร์ใจดู
เขาก็เตะบอลไม่ใช่ปีเขาเตะมุมก็จริงเอาแล้ว มาเตะบอลกันต่อแล้วก็ยังไงเปิดเข้าครอสเข้า
เอาดิเอาดิขวา
เฮ้ยพีทเฮ้ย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 
ในมา ไอ้ ตอนนี้ ไม่อยู่ในนี้
ไหน
แล้ว
เมื่อกี้ดูบอลสวยจัง
แตะหนีแล้วก็บังได้
เร็วเร็ว
บาวอนแล้วก็บังกับขึ้นไปแต่มันมันลาง
โค้ชเอาไว้
เยี่ยมปา
ยังไงยัง
ให้น้อง
เยี่ยม
ไงยังไงจ่ายคือลังมาหวดยาวแล้ว
ปามออกก่อนปาม
เยี่ยมมากปาเยี่ยมมาแหละแล้วเล่นดีแล้วลูก
ไม่ทันครับแมวต้องข้ามไป
พีทพีท
เฮ้ยเขาขโมยเขาขโมย
โค้ชครับผมขอลงครับโค้ช หิวใหญ่เลยดีใจวันนี้หิวใหญ่เลยเฮ้ย
กินจนจุกแล้วเนี่ย
ตอนนี้หิวแล้ว
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
หิวอีกแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยไม่ทัน
ไอพีมันรับบอลไม่เป็น ผมรับเป็น ผมรับเป็นมากกว่าเป็นป่า
นี่ครับแบบ ยังไง
สวัสดีครับ
สอง
สายยาวขึ้นมาก่อน
ผมรับเป็น
นี่
เอ้ยพอดไปแล้ว
ลางด้วย เอ้ยยกเท้าสูงจะไม่ว่ากันลุยต่อ
มันมาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยบังแล้วโดนจิ้มออก
มันคือใครอ่ะมันกินอะไรอ่ะ
ยังไม่ออก นี่
มันคือชื่ออานุ
ละยกยกแล้วตีแล้วก็ได้ทุ่มทางด้านบวรทุ่มเลยมา
อานุ อานุ
โอ้โหไม่เรียกน้อง
ให้ตัวนี้
มีแค่คุณเท่านั้น
เลย
พูดแล้วยังมี
ที่เรียกอานุยได้
ไอ้งัดเดินขึ้นได้มามึงเสยที
ที่หอม
ก็
ตอนนั้น
ตามมันไม่ได้ ไอ้ ยังยังยังบังไม่ได้ยังบังไม่ได้เออเออคือคือสองตัวโดนโดนโดนบี้มาแล้ว
เออ
ให้ดีเว้ย พ่อไปบิ้วไงวะ
วิ่งเนี่ย
ไปบิ้วเป็นแถวเลยนะ
อยู่ในการของทางด้าน
แทงวิ่งกันที่หมา
บ้านหลังยิงแล้วลูกนี้
วันนี้ได้บิ้วทุกตัวเนี่ยเล่นหมดเลย
ออกหลังไป
เฮ้ยเอานะ ฮะเปลี่ยน
ไปด้วยด้วย
หน่อยเดี๋ยวพลังไก่ย่างพลัง
ศูนย์ศูนย์
ไปด้วย
ไก่ย่าง
ไม่ได้ได้ทีละคนได้ทีละคน
เอาทีละคนโอ้โห
เอาบอลอ่าในเล็กขึ้นมานะครับซ้ายทางอยู่ตรงนู้น
แสดงว่าหนูได้คนสุดท้าย
แล้วก็ไปได้เลยครับไปได้เลย
เดี๋ยวพาเองเดี๋ยวพาเอง เดี๋ยวพาเล่น
ซ้ายเดินไอ้
เออ
นะครับขวา ทางด้าน อย่างโดนประตู ขวาเออเออ
เดี๋ยวแล้วออกมาแล้ว ความหวังของหมู่บ้านตัวที่สอง
มาดูบอลครับแม่บอลหนึ่งหน้าตาน่ารักเนี่ยเยอะลูกนี่
เบอร์สอง
นิดเดียวเกือบได้แล้วนี่ได้ครึ่งตัวแล้วได้ครึ่งตัวแล้วกี่ตัวแล้วเหลือเหลือเหลือครึ่งตัว
ตามน้องดิโอ้โหแพ้สนาม
อันนี้ได้แขนได้แขนซ้ายแล้ว
อ่าได้แขนแล้วได้แขนแล้ว
น่าดีใจแทนพ่อแม่ผู้ปกครองครับแม่แม่การ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่หลาย
การมาดูลูกทำกิจกรรม
ไล่ไล่
ล้ามล้ามมานี่ล้ามล้ามล้าม
เล่นกีฬานี่เป็นความสุขความบันเทิงอย่างหนึ่ง อยู่บ้านก็เล่นเกมครับแม่ อยู่นี่ก็เล่นบอลแล้วกัน เอ้ย
อันนี้พี่พูด
เอ้ยยังไงยังไง
พูดอะไร
รับเอ้ยเดี๋ยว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 
เล่นอีกนึงไง
ไปเช็ดน้ำมูกก่อนเร็ว
เล่นตำแหน่งไหนเนี่ยกองหน้าเลยเหรอ
ประตูก็เล่นมาลังเตะดาวลงมาแล้วก็นักแรงขึ้นมาได้
กองหน้าเลยต้องวิ่งในหลังเลย
หนูเปลี่ยนของพี่หนูออกมานี่ หนูเปลี่ยนพี่
สารนั่ง
หนูเปลี่ยนประตูเบอร์หนึ่ง ลุงแมวลุงแมวไอ้ไอ้ลามบอกว่ามันจะเป็นประตู
ทุกคนได้มา
โคตรเลย
มันจะเปลี่ยนเบอร์หนึ่ง
สวัสดีครับ ทางสนามของเราขอยินดีต้อนรับท่าน
มาหรือเปล่า
กิติศักดิ์ทองละหงนะครับ รองนายกอบตหนอง
เอาดาวบอล
บอลแล้วบอลบอลแล้วบอลแล้ว
ชาติ
บอลแล้ว
ให้เกียรติมาเดี๋ยวท่านจะลงเล่นในครั้งต่อไปคาดว่า
ไอพิษเลย ล้มก็ยังไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยว
ไป ไป ไป
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไป
อ้าวบอลแล้วบอลบอลอุ้ย
บอล
แล้วก็จะเตะยาวขึ้นมายาวขึ้นมาแล้วมองแล้ว
อุ้ยอุ้ยมง
เฮ้ย
เก่งไปทางนู้นแล้วก็ไปทางนั้นบะหมี่ไ
ดีด้วยโอ้โห
ว่าเราโจค่ะเหรอ
วๆ เรา
ฮะ
เส้นเหนียวนุ่มอร่อยทานง่าย
ว่าเราโจ
อย่างเงี้ยถูกแสดงว่าเข้าใจเล่นบอลเป็นผมว่าไม่เหนื่อยแล้วเนี่ยกูสบาย
เออ
มัน
มันลงมาต้มกันไปสนุกสนานขึ้นเกงเอาแล้วจ่ายกันแล้วว่าเตอร์สองแล้ว
เฮ้ย
เอาละจับได้
ระวังนะปามลงไป
จ่ายมาได้มาแล้วก็ไอ้
อ้าว
อะไรครับเนี่ยโอนันได้
ปามมาเยี่ยมมาก
โอนันเตะยาวขึ้นมาโอ้
ปามไปแล้วปามไป
จริง
ปามไป
เห็นไหมเลย
บอลแล้วบอล
ตั้งหัวตีขึ้นมาสาดนี่บอลตัดได้ครับบวรบวรบวร
พีท พีทยิง
ยิงไกลครับมันก็ตีแม่ครับบอลมา
เยี่ยม
จนสับ
ได้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมันดี
เตะยาวขึ้นมาแล้วเอาแล้วได้ยังได้ยังไม่วิ่งแข่ง
เร็วไปไหนวะ เร็วเซนเตอร์ พอใจ นี่นี่เหลือสิบสี่กับเบอร์หกเนี่ยยืนรอที่
ก็ดูสอง ยัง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  บอลสองได้ไหมทางนั้นฝรั่งไม่ไม่ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่เบอร์อะไรอ่ะ
หก
โดนสกัดออกไว้เอา
ห้า
หก
สลับไว้จะได้
ห้า
เตะบิวเออเตะลูกลูกเตะมุมลูกเตะมุม
บอสพร้อมนะบอสบอสพร้อมนะ หลังก็ได้มันมีเวลาเยอะบอลเสมอไงจะได้
เบอร์อะไรอ้าวไม่มีเบอร์
สบาย
เสมอยิงลูกโทษปะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเบอร์เหรอ
ก็บอลบอลลีกบอลลีก
อ๋อแจกน้ำเราแจกน้ำครับผม
เสมอได้ก็เก่งเลย
คุณคุณ
ขอใส่เสื้อ
คุณเอาได้แล้ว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 แต่แต่เวทกรรมนะครับแม่แล้วแต่ดวง
อืม
ครับผม
ถ้าหนูจะกินข้าว
สมหน้า
ไปอยู่แล้วยิงให้เข้าดี
เปียกบัว แล้วเอาเสื้อมัน
อ่า
ใครอะลบมีผม
ครับผม
มีผม เอาพี่กัปตันเล่นด้วยโค้ชพี่กัปตันเล่นด้วย
จะคุยกันเดี๋ยวมันออกไปเดี๋ยวเขารู้หมดครับพวกเราเสียงดัง
เร็วตำแหน่งเร็วเร็ว
กัปตันลงไปด้วยนะชาวเนี้ยมันมาจากไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยววันนี้เอ่อมิตรภาพกับดำเนินฟุตบอลครับเดี๋ยวใครใครจะคือเจ้า
ไม่
ร้านน้ำมา
แห่งคลองดำเนิน
มีร้านไก่ทอด
เด็กเราไม่มาของมัน
เอ่อยังไม่มีสักแต้มเลย เอาเมตตาพวกผมนะครับ
มีกุ้งด้วยนะเห็นละ มีกุ้งด้วยนะ
มัน
ป๋าวิ่งป๋าตามเร็ว
ใครเข้าไปดู
หน้าบอล
หน้าบอล
ปั่นข้างตัวเอง เขาเรียกว่าดูถูก
เร็ว โอ้ย
ไปซื้อกากหมู ที่บอกว่า
เหนื่อยแน่ทีมแค่นี้ก็เหนื่อยใจหายยังไม่ได้พาเจอบอลนั่นน่ะ
เอ่อ กากหมูอร่อย สิบเก้า
ดูท่าทางจะหมดได้สัตว์กองกลางกูก้มหน้าก้มตากูเหนื่อยแล้ว ต้องเปลี่ยนตอนนี้
นี่ปั่นปั่นคอปั่นคอจริงๆเลย
นู่น
เขาจะเป็นบอลบอลมันล็อก
เอาว่าทีมเดินฟุตบอล
มีตัวหลัง
ฟุตบอลครับจะ
โอ้ไอ้บอสกลัวบอลแล้ว
แต่ไม่ได้เดี๋ยวเอาให้ปาล์ม
เคี้ยวง่ายไหม
บอสเจ้า
ยืน ไอ้
แนะนำให้ไปซื้อกาก
พีขึ้นไป
แก้ว
หมูมากินดูครับ
ยืนกลางแล้วพีทยืนอยู่บน ทิ้งบอลบนไง
ไม่ได้คุยกันเองแล้วกูพากบอลด้วยเนี่ยเอาดูดูดูต่อเดี๋ยวดูเป็น
แค่นี้มันก็เล่นดีแล้วนะโอ้ถือว่าไม่ดีแล้วตัวมีขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้ว
น้องฝรั่งเรียนแบบแบบเปิดขึ้นไป เปิดคืนมา แล้วก็ใจก็ได้แบบหลุดไปไปจะหลุดทางทาง
เราก็ใช้ความสามารถของเด็ก
บอสไม่กล้าเข้าบอลน่ะ
ไปหนีมาได้ยิงใจขวาฝรั่ง
หน้าบอลหน้าบอล
หน้าบอลหน้าบอล
ยิงใจไม่อ๋อลืมมันยิงผ่านต้องไม่เข้าใจเขาน้องเขาเหมือนกัน
บอสกลัวโดน กุ้งแห้ง บอสจากกุ้งแห้งบอส บอสมันกุ้งแห้ง
ยืนให้เต็มลูกยืนให้เต็มยืนให้เต็ม
ทำไมกุ้งแห้ง
หัวแบงบอลยังไม่ได้เนี่ย
มันเป็นบอส
วาง
นี่
ป๋าป๋าเร็ว เออ
บอสละบอส
โอ้ยบอลเร็วบอลเร็ว บอล
ตัวหนึ่งเอวจะเร็วแซงเลยสิบเอ็ด ไม่มีทางนี่นี่นี่ ที่บ้านของคุณพ่อสังสมขาว
เฮ้ย ไปไหนแล้วตัวไปไหนแล้ว
และได้สัดส่วน
ซื้อไอติมกินแล้วมั้ง
ขนาดนี้
ซื้อไอติมกินแล้วมั้งเนี่ย
ส่วน ลูกๆน้องๆคนไหนที่ตัวเล็กๆเนี่ยคุณแม่น่าจะเชียร์ไว้
หิว
ขอขอให้เล่นขอคุ้ม
มาออนมาออน
อุ้ยดี
ปามปามเร็ว ปาม
เหลือจะคดีพลิกไอ้ปามได้เสื้อ
ปามเร็วปามเร็ว ปาม
ว้าว
เออให้มันได้อย่างนี้
นี่มีหน้ามองหน้าผมด้วยนะพ่อแม่มองหน้าใครผู้หญิง
ปีใหม่ใส่บอลจูนเนี่ยภาพแบบนี้
เฮ้ยพีทเร็วเชียร์พี่เร็ว
เดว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 โซนสองกลางพอ
เฮ้ยลองเข้าดิไม่เอาเสื้อเหรอ
น้องอยากได้ครับพี่
เดวเดวเดินหน้าหน่อยเดินหน่อยพอพอพอ
ปั่นแบบคนโคน
พร้อมเดวพร้อม
ปั่นแบบคนโคน
เปิดรู้เลย ไปนอนขวางคนนึง
โหดูตัวไอพีทกระโดดยังไม่ถึงคานเลย
เออ
โรนัลโดได้เจ้าความบ้า
อุ้ย
ได้เสื้อแล้วได้เสื้อแล้ว
เอ้าพี่ได้แล้วเนี่ย
ได้เสื้อเต็มตัวแล้วอ่ะ
ได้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 แค่ใหม่ใหม่ร้อย
ยิงดีด้วย
กูยิงมาแล้วไม่เคยเล่นยิงดี
บอสบอส
ยิงโดยเบอร์แปด
กูเตี้ยนะ
ใช่ไหม เป็นเรื่องยิงนะเมื่อกี้นี้
โอ๊ยไอ้หลามมันโมโหแล้วเนี่ย
เดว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 พยายามเดวเดว
นั่นเป็นเรื่องไม่ย่อท้อครับเอาลูกเกี่ยวเลยเบอร์เก้าเบอร์เก้า
มันดีดยาวเลยนะ
อะไรไม่บอก
ไอ้บอลนั่งที่
เดี๋ยวเดี๋ยวหลามเดี๋ยวหลามเดี๋ยวหลาม
ว่า กระเป๋าเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อต้องยัดใต้โต๊ะก่อน
เอ้ยบอลนั่งที่กู
หมดเลย
ไม่กินอ่ะ
อ้าวแล้วประวรได้ใจครับ
ไม่กินเลย
แต่ได้ประกาศจะ
โอ้ เข้าไหม
โอ้ยดีใจจัง
ดาวสองตัว เย้หมดครึ่งแรกแล้ว
บอกบอกทำไมล่ะ บอกก็รู้
ให้น้อง ไปมาตัวตัวเดียวไปมาครึ่งตัว เอาหยิบน้ำให้พี่หน่อยเดี๋ยว
ต้องไหนพีทแขนเสื้อหนึ่ง